ล่อกูแล้ว แต่รอยตีนขนาดนี้อ่ะ
ต้องยอม
กูไม่มัดเว้ยเฮียเดี๋ยวซ้ำรอย
นาทีนี้ต้องยอมพานแชมป์แล้วเว้ย
กูแล้ว เดี๋ยวเราสายตายังยาเหี่ยวตรงนี้ อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
แทงเข้ามาตีนกู โอ้โหดูเฮ้ย โอ้โหมา ทำกันได้
ไปแชมป์การันตีนะครับพานแชมป์บอกรูนี้ถ้าไม่มีตัวนี่ให้เหยียบหน้านะครับ
เหยียบหน้าครับเดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ให้พานแชมป์นอนก่อนนะ
พานเอกรู้ไหม
เอาแล้ว
ไม่ใช่มันลำบากว่ะ รู้อยากรู้อยากเห็น
นี่ครับตำนานต้องถึงมือตำนานแล้วครับ
ไม่
พานเอกอ่ะ
ดำนานะครับผมครั้งแรกครับในการขุดล้วงปู อยู่ไหนวะเนี่ย
ขวาหน่อย
มา ต้องให้ตำนานครับรูนี้
นั่นน่ะเห็นน่ะ
อืม
ครึ่งโลได้มั้ง
ไอ้แย่
จริง
อะไรนะ
พานบอกมีไซส์ครับ
บอกมีไฟ จะบอกมองเห็นมาตั้งแต่100 เมตรอ่ะ
เรียบร้อยหนีบไอ้เหี้ย
อ้าวเรียบร้อย
เอาก้ามาก่อนนะครับตัวไม่เอานะครับ
เดี๋ยวพานบอกเอา100อ่ะ
เรียบร้อยครับเอกโจ๊กเกอร์บอกเรียบร้อยครับรูนี้หนีไปแล้ว
เออใช้สมองขอดิใช้
นี่ครับโชว์ skill สองตะขอครับตะขอเดียวเด็กเขาเล่นกัน แล้วก็มับเข้าให้ครับสองตะขอติด
สองกาบอกไปเลย
ไม่รู้ว่าโดนปูหรือโดนตะขอทีนี้
มันต่างกัน
ตัวน่าจะครับบลูครับทุกคน
ต้องเปิดมั้งอ่ะ
อีไซส์ใช่ป่ะผ่าน
ใหญ่ครึ่งโลขึ้นอ่ะ
น่ะ
Wow.
เปิดได้เปิดง่ายอยู่อย่างเงี้ย เปิดไหมล่ะเดี๋ยวเปิดให้ละ
อุ้ย7 ขีดตัวนี้
Wow.
ของในดินใหญ่เสมอเนี่ยพอขึ้นมาโอ้โห
เชื่อผม อ้าว นี่ถ้าไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งโลนะเหยียบหน้าพานแชมป์เลย
ไม่ง่าย
มันหนีบสองตะขอครับตอนนี้
กูแล้วไอ้เหี้ยมีสามตะขอก็ดีสามตะขอวะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วขอสั้นเว้ย
พันเอกโชว์ skill มือหน่อย
โอ้ยไม่ไหวแล้วตัวนี้นิ้วแตกครับพี่
โถ
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
หนี
เฮ้ย
บแล้ว
หนีบจริง
พันเอกโชว์ skill มือหน่อย
ฟังจากเสียงแล้ว
ไม่เสียงกับพานก็ไม่เอาครับ
ยาก งานก็ไม่เอาครับแข็งปังเลยครับตัวนี้
ของในรูเนาะ หนีบแล้วมั้ง
โอ้โหไม่หนีบอกงัดไม่ขึ้นเลยนะ
มันก็เข้าไป เปิดเข้าไปลึกกันนะ มันฟ้างไม่พอหรือมันยังไง
ไม่ใช่ข้างในมันตื้น ข้างในมันแคบเอาง่ายๆข้างในมันแคบ
เอาตอนนี้พัน
มึงบอกมีไซส์ละใครจะไปกล้าล้วงอ่ะ
ไม่ใหญ่หรอ
หนีบจริง
ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไหนพระเอกมือล้วงดูเว้ย
เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ย
เนี่ย
พระเอกก็ต้องจัดดิมืออ่ะ
ไม่ไหวแล้วเพื่อน ลูกยังเล็ก
เดี๋ยวใกล้ออกแล้วบอกนะเขาให้ จัดหน่อย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วอ่ะ ถ่ายแล้วพันเอกก็จัดมือหน่อยเฮ้
เอาหนีบสองอันเลยทีนี้
อันนี้มันเกี่ยวอะไรเนี่ยอยู่
ไม่เกี่ยวตัวก็หนีบด้วย
มันแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังอยู่แค่นี้เอง
อ๋อเจอรูนี้ครับสามนายพรานนี่หัวชนกันเลยครับทุกคน แหมเหมือนจะง่ายนะครับแต่เอาเล่นเอาหอบไปเลยครับ
คนขุด
ได้หอบได้หอบ
เฮ้ยนั่นมันแก๊กกันอ่ะ
สองตัวปะเนี่ย
เฮ้ย
มันหนีบอยู่
สองตัวเลยเหรอ เนี่ยเอาตะขอยังออกขึ้นมาก่อนนี่ให้มันเลย
มันขึ้นหาน่ะติด
แต่ลูกกระดองยังแม่งเลย
เฮ้ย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  หนาวกับเพื่อนแล้วใกล้แล้ว
เออยบน้อย เฮ้ย
ขึ้นแล้วนะครับทุกคน นี่ครับโอ้โห
โอ้
ดูกล้ามดูกล้ามครับทุกคน
มีไซส์ว่ะเอก
นี่ครับ พวก
เดี๋ยวพึ่งนี่ให้ตะขอแย่ขึ้นมาแล้วโอ้โหเฮียสายยิงว่ะ โอ้โหเฮียเอก
ดูกล้ามนะครับตัวนี้
โอ้ยเอกพูดแม่งจริงว่ะเฮีย
นี่ครับปูกล้ามครับตัวนี้
ไง
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับ
เฮ้ย
แน่นๆครับสองกระดองครับกระดองเลือดตัวเมียออกกระเทยด้วย
โอ้
โอ้โห
ยแน่นแน่นอัง
ว่า
ล้างที่ไหนอะน้ำ
มีปะล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ยังไม่มีน้ำเลยข้างหลังยังมีปะ
จับกล้องให้นะ
หนึ่งแต้มครับ
ทำกล้องให้ตรงๆครับ นี่ครับโอ้โหตัวแรกล้นเฟรมไหมครับ
ง่ายใหญ่จัดของจริง ไง ไหนยกนี้หน่อยยกนี้หน่อย
นี่ครับแต้มแรก
ดูฝ่ามือไปหลังกระดองหน่อยดูใหญ่เปล่า
โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้กลัวมันกัดดู
น่ะ
โอ้โห เดี๋ยวให้ดูครับว่า
เนี่ยมือจับนะขนาดมือนายพรานนะครับ
โอ้โห ลองเทียบเลยเทียบกับนิ้วเว้ย
เทียบกับนิ้วนะครับ
หมากล้าม
แม่
วันนี้
ตัวนี้
นี่
ผมจะพามาลบทุกสถิติของเซียนก่อนหน้าครับ
นี่ครับว่า
ไปเดี๋ยวมัดก่อน